สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านนะคะ มีผ้าถุงโทนสีเขียวนะคะ มารีวิวให้คุณลูกค้าชมนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะเป็นงานติดตะขอนะคะ เป็นผ้าถุงอัดกาวเรียบร้อย แล้วก็นะคะ ตัดแบบติดตะขอนะคะ แบบนี้นะคะ กางออกมาเป็นผืนใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ตัดผ้าถุงทิ้งด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นแบบจีบทวิตนะคะ แล้วก็นะคะเป็นแบบชายพกนะคะ แบบนี้นะนะคะ งานติดตะขอนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถจับจองแจ้งรับได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นงานยกดอกพริกไทยหกตะโกนะคะ ราคาผืนนี้จะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆนะคะ รุ่นนี้ท่านใดชื่นชอบแจ้งรับได้เลย มีผืนเดียวเท่านั้นเลยนะคะ จับจองแจ้งรับได้เลยค่ะ สวยมากๆนะคะ ผืนนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ